สวัสดีครับผม เจอกันอีกเช่นเคยครับ กับทีมงานปริญญาช่างครับผม มื้อนี้เราสิมาผสมดินโปหัวตะปูครับ ไปชมกันเลยครับผม มันสิออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆครับ เราใส่เหลืองลงไปก่อนครับ แดงครับผม ตบด้วยดำครับ คนให้มันเข้ากันก่อนครับ คนให้ฝุ่นมันเข้ากันกับดินสอพองครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอาแชลกครับผมใส่ แชลกนี่ผสมใสๆแหน่นะครับ เพื่อสิให้มันขัดง่ายง่ายครับผม คันใส่ข้นเกินมันสิขัดยากครับ ตัวนี้เราสิเฮ็ดลองเบิ่งครับ เฮ็ดโป้ตัวอย่างก่อนครับ เพื่อสิไปลงตู้ของจริงครับผม เพื่อสิบ่ให้ชิ้นงานมันเสียหายครับ ทำการคนครับ คนให้ฝุ่นมันแตกเลยนะครับ สีเหลืองบ่พอครับ เติมสีเหลืองลงไปอีกครับ แชลกใส่จักหน่อยครับ เพื่อสิให้มันคนง่ายครับผม ตอนต่อไปเราก็คนให้มันเข้ากัน ให้ฝุ่นให้มันแตกให้มันหมดครับ เพื่อสิบ่ให้สีฝุ่นมันออกครับผม พอเราผสมได้ที่แล้วครับ เราสิมาทำการ ทำการโป้หัวตะปูลองเบิ่งครับผม อย่าฟ้าวโป้หลายเด้อครับ โป้จักสองสามรูก่อนครับ เพื่อสิเฮ็ดให้เป็นตัวอย่าง ถ้ามันคือแล้วเราค่อยเอาไปโป้ของจริงครับ โป้น้อยน้อยครับผม เพื่อสิบ่ให้มันเข้าเสี้ยนหลายครับ โป้เสร็จเราสิทำการรอมันแห้งครับ เราสิขัดออกลงแลกเกอร์ครับผม